นะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมลานของทางผู้ใหญ่แหลมไร่แตงทองนะครับ
ไปไอ้แล้ว
ซึ่งเป็นรุ่นใหญ่ทั้งหมดนะผู้ใหญ่เนาะ
ครับ
มีประมาณกี่ตัวผู้ใหญ่ครับ
67 ตัว
16 17 ตัวเนาะ
ปล่อยไว้ข้างนอกก็มี
ก็มีบารองบานอกแล้วก็บาคานเนาะ
ครับ
คือได้ วางคานได้กี่ตับตับเดียวหรือสองตับ
นี่ตับเดียว
ตับเดียวนะได้แต่ตับเดียว เดี๋ยวพาชมไอ้ตัวบานอกก่อนที่เล่าให้ฟัง
นี่ ฮะ เนี่ยเตียว
อ๋อนี่นะลูกเสี้ยวใช่ไหมเนี่ยเข้าใกล้ได้ไหมเนี่ย
ครับ ได้ไอ้หนูจับมา
ผม แล้วก็ไม่ผูกด้วยนะ
ไม่ต้องผูกจับเลยลูก เอฟจับไป
อ๋อเดี๋ยวเขาไปจับคนหนึ่ง
จับไปจับเอฟก็จับไป
เดี๋ยวเขาไปจับ เดี๋ยวพาชมลูกเสี้ยวนะครับเนี่ยโบราณรุ่นใหญ่นะครับของ ผู้ใหญ่แหลมไล่แตงทองเนี่ยลูกเสี้ยว
จับ
เดี๋ยวอยากให้ ผู้ใหญ่เล่าประวัติให้ฟังอีกรอบหนึ่งว่าลูกเสี้ยวนี่ ประวัติเป็นไงเป็น
ประมาณ20ไฟแพ้2ไฟ
บานอก20กว่าไฟแพ้2ไฟ
บานอก
นะครับไฟมีเจอไฟหนักไหม
ไฟนักๆทั้งนั้น
ทุก20กว่าไฟเนี่ยไฟหนักส่วนใหญ่จะเจอ
พี่สุรชัย
โอ้ประธานสุริชัยใช่ไหม
อาจารย์สุรชัย
ประธานสุริชัยกับอีก
ไอ้จ่าโยใจไกล
ใจโยใจไก่เนาะที่เพชรบุรีทั้งนั้นเลย
ครับ
เคยเจอทางเหนือมาทางการทางโน้น
ไม่ค่อยเจอ
ไม่ก็เจอ
ไม่เจอเลย
ถ้าลงไปก็เจอทางโน้นเลยอ่ะ
เจอแต่ซึ่งมาเนื้อก็เจอกับพี่สุรชัยจะโยจะไกลอย่างนั้น
สนามล่าสุดนี่นานยังเขาเล่นนานยัง
ไป นานแล้วที่ไปแถมาที่ทุ่งหม้อเลย แถทุ่งหม้อ
ถึงปียัง
ถึงไหมไอ้นุ่ม
ประมาณปีใช่ไหมประมาณปีแล้วก็หยุดยาวเลยเนาะ
ปีง แล้วก็หยุดยาว
ตอนนี้ก็ ถ้าเปิดสนามเนี่ยทางการให้เล่นนี่ก็พร้อมลงไหมตัวเนี้ย
พร้อมอีกแก
พร้อมใช่ไหม
พร้อม
พร้อม
ใจได้แก
<laughs> จะได้เลยใช่ไหม
ใจได้แก
อ๋อโอ้อายุเขาก็น่าประมาณเท่าไหร่ลูกเสี้ยวเนี่ย
10 กว่าปีนั้น
10 กว่าปีเนาะ อายุเยอะเนาะแต่ดูเขายังสดอยู่เนาะ
อยู่เยอะ ครับ
โอ้ถึงว่าเล่นได้เนาะถึงว่า
เล่นได้
โอ้ยังสดอยู่นะครับท่านผู้ชมบ่านอกเนี่ยครับเนี่ย
ครับบ้านออก
ไม่โทรมนะครับท่านผู้ชมไม่โทรมอายุวัว10 ขวบนะ
กินดีเลี้ยงดี
กินอะไรบ้างอะเลี้ยงอะไรบ้าง
กินไข่ทั้งอาหาร
อ่ะมีก็มีพวกไอ้ข้าวโพดแอ้อะไรพวกนี้เนาะ
ข้าวโพด ส่วนมากปีนี้กินยาแผงละ
โอ้ แพงโกล่าใช่ไหม
ครับ
โอ้เราเลี้ยงถือว่าเลี้ยงได้ดีนะครับวัวสดนะครับเนี่ยวัวสดมากเลยลูกเสี้ยวเนี่ย นะครับชนะ20 กว่าไฟต์20 กว่าไฟต์แพ้2ไฟต์เนาะ
ไปต้องไป
นะครับเดี๋ยวตัวนี้ผมจะขึ้นทำเนียบโบราณนะครับเนี่ย งานลูกเสี้ยวของ ผู้ใหญ่แหลมไล่แตงทองลูกเกิดที่ไหนนะลูกเกิดที่ไหนนะ
เกิดแล้วก็จะเป็นเหล้าฟัน
เราขวัญเนาะมาจากเราขวัญอ่ะแต่ถ้าจะรู้จริงๆก็ต้องไปตามไอ้เจ้าของเก่าเนาะ
ต้องไปตามเชื้อโคกเก่า
แต่เราก็รู้ประมาณนี้เนาะ
ครับครับ
นะจากเราขวัญการนะครับเนี่ยหัวเราขวัญก่อนเอ้าตัวต่อไป
ครับ ไอ้ฟางไอ้นู่น
ไอ้ฟางอ๋อนี่ครับไอ้ฟาง นี่ครับบานอกเหมือนกันนะครับเนี่ย
บาลอง
บาลองเอ้ยบาลองที
ตัวนี้บาลอง
นะครับไอ้ฟางนะครับเนี่ยบาลองเนี่ยตัวเก่งตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
เนี่ยนะครับ
ก็ตกประมาณ20กว่าไว้เหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหม
ครับมันเพราะมันคู่กัน
คู่กันเลยใช่ไหมอ๋อเอาไปต้องไปทั้งคู่เลยเพื่อง่าย
ครับ ครับไปทั้งคู่ครับ
ไปทั้งคู่เลยเนาะถ้าเจอมันทีมงานเดิมเหมือนกันอะ
ครับ
ไปหนักเหมือนกันนะบอกพอกับไอ้
ครับ พอกันลูกเตี้ยวแหละ
ลูกเซี่ยวอ่ะ
พอกัน
สนามล่าสุดที่นานยังนี่
ก็ ไม่ปีไม่ยังไม่ถึงปีนะ แผลจะโยจะใกล้
อ๋อนี่แพ้มาเหมือนกันเนี่ย
แผลเที่ยวสุดท้ายแผลจะโยจะใกล้
อื ม อืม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 
ไอ้ตัวไหนทับวะจะโยจะใกล้อะไรนะ สลาม สลามทับ
เลอสอนรามเหรอโอ้
ครับ แผลจะโยจะใกล้
มวยสอนรามก็ไม่เบานะสอนรามเขาอะ
ครับ
ของจะหยดจากไกลนะครับตัวนั้นนะ
ครับ แผลวิโยติ
โอ้
เนี่ย
คิดอยากจะแก้มือไหม
ก็มันก็ต้องพูดกันอยู่เรื่อยๆพี่
เดี๋ยวมันเจอเดี๋ยวแล้วเนาะเจอเดี๋ยวแล้วนะ
มันก็เจอธรรมชาตินะ
ธรรมชาติ
คุยกันให้เจอกันแล้วเราอยากเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วก็ต้องพูดกันเขาเล่นดีต้องพูดเข้า
ไม่ต้องถึงเวลาแล้วไป
ใช่
เจอกันเองอะเจอกันเอง
ใช่ ก็เดี๋ยวเขาคนในพวงเขาว่าให้เจอกันพวงนี้เล่นดีเล่นสุภาพเขาให้เล่น
ครับครับ ครับครับ
แล้วพี่ยาโยจะใกล้เขาก็เล่นดีพี่ตัวชัยเขาก็เล่นดีเขาก็ให้เจอกันอยู่ตลอด
อื ม
เขาเล่นไม่เคยนั้นกันเคยคุยกันเหมือนพี่เหมือนน้อง
อนาคตอาจจะเป็นพี่เป็นน้องแล้วก็เลิกเล่นกันไปเลย
ใช่ <laughs> น้อง น่าจะเลิกพูดกัน
เลิกปลูกกัน <laughs> แต่ตอนนี้ยังปลูกกันอยู่
ใช่
นะครับ ติดตามผลงานนะครับเนี่ยไอ้ฟางกับไอ้ลูกเสี้ยวเนี่ยตัวนี้ก็20
ครับ
กว่าไฟแพ้กี่ไฟนะ
ต้องไฟเหมือนกัน
2 ไฟเหมือนกันเนาะนะครับเดี๋ยวขึ้นตำเนียบโบราณนะครับบ่าลอง ลูกเกิดที่ไหนตัวเนี้ยจะได้ ผู้ชมจะได้รู้ประวัติ
ตัวนี้ซื้อมาตลาดนัดที่อีทเขาซื้อมา
วัวตลาดนัดเนาะ
ครับ
วัวตลาดนัดนะครับเนี่ย ก็ถือว่าเป็นวัวตัวหนึ่งนะครับที่ เป็นวัวตลาดนัดหลายๆทีมที่ผมไปสัมภาษณ์มาก็วัวตลาดนัดก็เก่งหลายตัวเหมือนกันนะครับเป็นตัวหนึ่งนะครับตัวหนึ่งนะครับ ติดตามผลงานนะครับไอ้ฟาง ตัวต่อไป บานอก
น้องมาโพธินะ
ปกติครับ
โน่นไปโพธิข้างนอก
ปกตินี่เขาได้ไหม
ได้หมด
ได้หมดใช่ไหมไม่ยุ่งเท่าไหร่เนาะ
ครับ ได้หมดจับได้ทุกตัว
เดี๋ยวดูปกตินะครับท่านผู้ชม
ตัวจับโพธิ
โอ้คอกนี้ไว้โบราณอย่างเดียวเลยครับผู้ใหญ่
ครับ โบราณอย่างเดียวเลย
โป่งดีเนาะ โป่งดีดี โบราณใหญ่ๆเงี้ยเขาแล้วไม่ได้ผูกด้วยเนาะ
ปล่อยหมด
ปล่อยให้เขาเดินสบายสบายอ่ะ
ปล่อยให้เดินสบาย
เขาไม่เครียดเนี่ยพูดง่ายเขาไม่เครียด
ได้ไม่เครียด
ดูโพกะทิ เข้าด้านไหนเนี่ยโพกะทิเนี่ย
เขานี้ ออก
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมโพกะทิ
ครับ
อ๋อที่ว่าตัวโน้นอ๋อตัวนี้เหรอ อ๋อตัวโรบินใช่ไหม
ครับ
แต่โพกะทิอ่ะ
นี่
อ๋อตัวนี้เอ้าผมคิดว่าตัวอ๋อ
ครับ
ที่บอกว่าตัวเล็กๆเนี่ยอ๋อ
เด็ก
อ๋อพ่อวัวชนใช่ไหม
นี่ไม่ใช่น่าจะพ้องหัวชนตัวเนี้ยเอามาจากซับสแกของป้าหลอ
เหรอ เออเนาะอาจจะเป็นพ่อวัวชนเนาะมันตัวเล็กเนาะ
ครับ
อ๋อผมคิดว่าตัวโตปกติจะบอกว่าตัวเล็กใช่ไหม เนี่ยวัวทับสแกนะครับปกตินี่บาไหนครับท่านผู้ใหญ่
เนี่ย บ้านนอก
บานอกเป็นไงผลงานเขา
งานอยู่นี้ก็ที่หาเที่ยวล่ะ ยังไม่เคยแพ้เลยเนี่ย
บานอก4-5 เที่ยวไม่เคยแพ้เลยเนาะ
ครับ ครับ เอาไปก็ไม่ค่อยได้คู่
ทำไมล่ะ
มันไม่ค่อยอายุมันดีไม่มีตับเล็กไม่มีไข่กาสู้
อ๋อ ตัวใกล้เคียงกันเขาไม่เอาอ่ะพูดง่าย
ครับอายุมันดี
เออแต่ถ้าเจอวัวใกล้กันเนี่ยพูดง่ายดูเฉพาะตัวนะไม่อยู่นะ
ครับ ครับ
ไอ้นี่กิน
ได้กิน
เออ โอ้ พูดง่ายวงการโบราณก็รู้กันนะเนาะ
โอ้มันรู้
เออเขารู้กัน
วงการโบราณโอ้โหรู้ยิ่งก็มดมีเมนอีก
<laughs> โอ้ ห้าไฟ
จะไป หาไปไม่
ไม่เคยแพ้
เคยแพ้อยู่ที่อยู่นี้อยู่เจ้าของก็มาพูกน้องข้าวแผลเที่ยว
นะครับ อื
มกมันหน้ามกมันแล้วเขาก็
ม อืม
ไม่ได้เอากลับ
อืม
แล้วก็มาซื้อลูกงวนูประจำ ทิ้งกัน10 ตัว20ตัวเพราะเขาสแก่
อืม อืมอืม อืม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 
ชอบซื้อไปเก้งๆทั้งนั้น
อ๋อ
แต่ว่าตามมาลูกว่าให้เขาไปเล่นตวง
อืม
แล้วเขาก็ตามมาซื้อประจำแล้วเขาก็ทิ้งหนี้ไอ้โพธิไว้ให้หนูเล่น
อืม ครับครับครับ
ตั้งแต่อยู่กับเรามันก็ให้คุณดีไม่เคยแพ้เลย
ไม่เคยแพ้เลยเนาะห้าไฟต์อยู่กับของเขาแพ้ไปไฟต์หนึ่ง
ครับ ไฟหนึ่ง
<laughs> เออห้าไฟต์ไม่แพ้เลยนะครับเนี่ย
เนี่ย แต่เอาไปก็ไม่ค่อยได้ผูกนอกจากไอ้ถ้าเขาประกบไว้ถึงได้ผูก
เออ เป็นไงสไตล์การวิ่งเขาเป็นไงปกติ
ดีวิ่งนอกปล่อยไม่เกิน50-60 รอบก็ลุยละ
เลอ
ครับ
โอ้เนาะถือว่า
ไม่เคยถึง100เข้า50-60 รอบ30 รอบลุยมั้ง
โอ้ น่าติดตามนะครับน่าติดตาม
ครับ ตัวนี้เก่ง
แต่ไป เวลาเอาไปร้านเอาไปกี่ตัวหมานอกไปตัวเดียว
ไปตัวเดียวบางที
ไปตัวไอ้
ครับ
อะไรนะไอ้
บางทีก็เกมไป3 ตัวห้องพวกมั่งห้องเรามั้งถ้าเขาไม่สู้ตัวนี้ก็ตัวนู้นได้ครับ
อ๋อ ทางตัวอื่น อืมอืมอืม
ส่วนมากก็เป็นอย่างนี้แหละ
ครับครับครับนะครับตามผลงานนะครับเนี่ยปกติ นะครับนี่ก็อยู่นี่ก็ประมาณกี่ปีแล้วนะอยู่นี่ อยู่กับผู้ใหญ่ 4-5 ปีเนาะ
4-5 ปีเนี่ย ครับ
ห้าไฟต์นะครับไม่เคยแพ้อ่ะ
ครับปีนึงบางทีไม่ได้พูดเลย
ไม่ได้ผูกเลยเนาะ
ครับ
เอาไปสนามเอาไปเฉยๆ
ครับ
เอาดูไอ้โรบิน
มาดูโรบิน
เนี่ยไปดูโรบินยุ่งไหมตัวดูโรบินเนี่ย
ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
ไม่ยุ่งเนาะ นะครับไปดูโรบินนี่ก็ <coughs> บาลองเนาะ
บาลอง
เนี่ยไปดูโรบินหรือบาลอง เป็นวัวที่ไหนครับตัวเนี้ย
ว่า ตาย
วัวใต้ชื่อจากใต้เนาะ
ครับ
มาอยู่นี่นานยังเขาเนี่ย
อยู่หนูก็ไล่ปีแล้ว5-6 ปี
เหรอ
ครับ
เป็นไงกี่ไฟต์แล้ว กี่ครั้งแล้ว
มันว่าตก10 กว่าไฟยังไม่เคยแพ้เลยแพ้เที่ยวเดียว
10 กว่าไฟต์
ครับ
แพ้เที่ยวเดียวเออบาลอง
บาลองนะครับ แต่ละไส้ในไส้ไว้เยอะ
แต่ในบ่อยวางคานนะพูดง่าย
ครับวางคานบ่อย
ไม่อยู่นี่กี่ปีแล้ว
5-6 ปี
5-6 ปีใช่ไหม
ครับ
5-6 ปี10 กว่าไฟต์แพ้ไฟต์หนึ่งก็โอเคเนาะ
ครับ
ถือว่าเก่งอ่ะ
เชือกไปเพิ่งไปตั้ง
สนาม
ห้าเส้าเอียงมาไง
อ๋อนานยังเนี่ยไอ้แพ้เนี่ย
แพ้เมื่อปีที่แล้วนี่แหละ
เนอะ
ปี66ปลายปี
แล้วสนามล่าสุดก็แพ้ได้ชนะ
น้ำล่าสุดไม่ได้ตั้ง
ไม่ได้ตั้ง
น้ำล่าสุดแผลดิ
แพ้ใช่ไหม
แผล
ไอ้ที่ว่าพันคอเนี่ย
แผลพิกุลทอง
แพ้พิกุลทอง
ครับแผลห้องลายนิดหน่อยก็
ก่อนนั้นก็ชนะหมดเลย10 กว่าไฟต์
ครับ ครับ
นะครับดูโรบินนะครับเนี่ยเดี๋ยวขึ้นทำเนียบวลาน บ่ารองตัวเก่งเนี่ยของผู้ใหญ่แหลม ของลุงเอ้า ชอบหอรักเลยตัวเนี้ย เลอ โอ้นะครับ
เด็กๆมันรัก นอนมัน
อายุก็น่าอยู่ประมาณ
นักหัวโค้นะมอง
นะ 10นะผมว่าเนาะเป็น 10ยังเล่นได้อยู่เลยครับเนี่ยยังเล่นได้
10 กว่า เล่นได้วิ่ง เมื่อคืนก็ซ้อมวิ่งไม่สร้าง
เลอ
นี่เมื่อคืนก็ซ้อมยังไม่ได้อาบน้ำเลย น้ำรักมันจะเลี้ยมแบบนี้น้ำรักมันเลี้ยม
อ๋อ ซ้อมมาก็มาวางที่มาผูกทิ้งไว้เลยพวกไง
ครับ ผู้กินยาปล่อยเมื่อคืนแล้วเด็กๆก็ซ้อมกันเลย
ดูโรบิน <laughs> ตัวต่อไป
ไม่รู้ว่าเข้ม
ดูตอนนั้นก็เป็นวัวขานใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ ที่เด่นๆก็ประมาณนี้เนาะที่บาทรองบาทนอกเนาะ
ครับ
ไอ้เกมนี้บาไหนเนี่ย
บา
บาคานเนาะพูดง่ายเนาะ
ครับบาคานบาฮะ
บาห้าเนาะ
ครับ
โอ้ แต่ละตัวนี่ รุ่นใหญ่ยังบอกเนาะ
รุ่นใหญ่ทั้งนั้นชอบหัวใหญ่
นี่ที่วัวที่ไหนใหญ่ อ๋อหมอสอนที่แสนเหรอ
ครับ
อ๋อได้มานานนะ
ได้มาต้องปี
เลอ นี่ก็วางตลอดเลยบาซีตลอดเลย
บาซีบาฮาตลอดครับ
บาซีบาห้าอยู่เนี่ย ลงทุกสนามอ่ะพูดง่าย
ลงทุกน้ำ
เอาไปทุกสนามเลย
ทุกน้ำ
เนาะ
<coughs> เมื่อเร็วๆก็ไปตั้งชนะมาบาซีบาฮาก็
เลอ
ครับ
วิ่งนิ่งๆเลยเนาะ
ครับ
หนึบหนึบหนึบเลยอ่ะ
ตัวเก่งตัวนึงครับบาฮา
ตัวหนึ่ง
อาทิครับ
ไม่ผิดหวังอ่ะมั่นใจได้เอาลงนี่ก็
ไม่
ไม่กลัวล้มอ่ะพูดง่าย
ครับไม่กลัว ร้อยคือร้อยแล้วเข้าอยู่ได้
ครับครับครับ
ตัวนี้เก่ง
เก่งเลยใช่ไหม
ใช่
ครับครับตัวต่อไป ตัวไหน
ไอ้สั้นแดงเลยเนาะ
เนี่ย สันแดงสันแดงสันแดง เนี่ยสันแดงเหรอเนี่ย
ครับ นี่ซื้อนายกวีมา
นี่แหละครับสันแดงนี่บาไหนนะสันแดงนี่
บาลอง
บาลองเนาะบาลองตัวหนึ่งสันแดง นี่นะครับนี่ก็ได้มาจากนายกวีใช่ไหม
ครับสองแต้ม ครับ
นี่ก็ได้มานานยังครับผู้ใหญ่
ได้มาประมาณ2 ปี
2 ปีนะ
ครับ
มาอยู่นี่ก็กี่ไฟต์แล้วบาลองอ่ะ
ยังไม่เคยตั้งเลยตั้งในไหน
อ๋อยังไม่เคยตั้งพูดง่าย
ซื้อมาก็แพ้ แอปหนวดแอปเปิ้ล
อ๋อนุ่นแอปเปิลเหลืองแอปเปิลวะ
ครับ นะ
ของ
ไม่ใช่ห้องสจเจี๊ยบหนวดแอป
คนละตัวใช่ไหม
ห้องเสียชายเมืองเพชร
อ๋อผมคิดว่าตัวไอ้เหลืองแอปเปิลน่ะ
คนละตัว
อ๋อเหลือ
เรื่องแอปเปิ้ลห้องสจเจี๊ยบเนี่ยที่ก็แทงหน่วยแอปเปิ้ลแทงมา
อืม
ทาง
โอ้มันขิดเลย
ครับ
โอ้
คือยังไงแตงโกเมื่อในแตงโกเทียน
เหรอ เหรออ๋ออย่างนั้นเลย
ครับ
โอ้โหเงี้ยบาลอนก็แย่เนาะ ต้องยอมเลยต้องยอม
ต้องยอม
อืมอืมอืม
เดี๋ยวเสียข้อง
เออใช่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 
ใช่
กายต้องไปวางคานนะเนาะ
มัน ใช่มันหายาก
อืม โอ้ไม่ได้
ของดีๆมันหายากอ่ะ
ใช่ใช่ <laughs> ของดีหายาก
หายากของดีๆ
<laughs> อ่าอ่าอ่ะตัวไหนอีกอ่ะ
ไอ้หน่วยมอนนู้น
ไปดูไอมอนไอมอนเออไอมอนอีกตัวหนึ่ง ไอมอนนี่บา
เจ้า
นอกเนาะ
บาซ้ำ
สามอาชีพนะ
ครับ
ใช้งานอยู่ประจ ตอนแรกนี่ก็อยู่บานอกเห็นบอกว่าอยู่บานอกไม่ใช่เหรอ
น้องตัวนี้มอนอีกมอนหนึ่ง
อ๋ออ๋อชื่อเหมือนกันเหรอ
ครับมอนเล็กมอนใหญ่
อ๋อ คนละม่อนเหรอ
ครับ
ผมถือว่ามันม่อนเหมือนกันเนี่ย เออ อ๋อม่อนเหมือนกัน
เนี่ยซื้อนายกวีมา
นี่ก็มาพร้อมกันกับไอ้สันแดงกันนะ
ไอ้สันแดง ครับ
อืมอืมอืมนี่ก็
นายกวีบาซ้ำอาชีพเลยเนี่ย
สามอาชีพเลยใช่ไหม
ครับ
ลงทุกครั้งเลย
ครับไว้ใจได้
อืมไว้ใจได้เลยใช่ไหม
สนามสุดท้ายก็ไปชนะมาที่อะไรไว้โน่ ไอ้นี้ น้องชุมพล ท้าชุมพล
ทางจุมพลใช่ไหม อืมล่าสุดเนี่ยนะ
ครับ
อืมอืมอืมโอ้ก็ถือว่า วางประจำเลยเนาะ
ใช่วาง
เออ วางประจำเลยเนี่ยที่นี่
ไม่ได้เปลี่ยนตัวเลยยืนพื้นเลยเล่นยืนพื้นเลยของคนอื่นก็ยังเปลี่ยนบ้างหัวเปลี่ยน
เออ เออ ใช่ใช่ใช่ นี่วางประจำเลยแต่ละบาร์อยู่ตัวเดียวตัวเดียวเลย
นี่ ไป ตำแหน่งง่ายตำแหน่งมันเราเลี้ยงให้ดีอย่างเดียว
โอ้ <laughs> ดูแลให้ดีอย่างเดียว
ใช่
เออ บาร์สามอาชีพ
งัวมันก็เหมือนพ่อเหมือนแม่เราเลี้ยงดีก็เขาก็ให้คุณเรา
อื
กินอิ่มดูดี
ม ครับครับครับอืมอืมอืม โอเคโอเคอะมีตัวไหนอีกไอมอนไอมอนไอมอนตัวนี้
มอน
เออมีไอมอนสองตัวแต่ผมคิดว่ามีตัวเดียวคิดว่ามันงงงอยู่เมื่อกี้เนี่ยคุยกัน
ไม่รู้พู
อืมแต่ไอมอนนี่บาร์ไหนนะ
บ้านนอก
เออบาร์นอกไอมอนเนี่ยมีไอมอนไอ
แพ้เที่ยวชนะเที่ยวหนึ่ง
ที่ว่าไม่ค่อย
ครับแล้วก็ไม่ได้ค่อยได้พูก
ได้ผูก
เดี๋ยวนี้อายุดีแล้วปีหน้าละเปิดฤดูกาลนะจะพูกได้แล้วทีเนี้ย
อืมอืมอืม
ตัวนี้ลูกเกิดครับ
ลูกเกิดใช่ไหมเนี่ย อ๋อที่บอกซื้อกระมาใช่ไหม
เนี่ยซื้อกลับมา
<laughs> ขายไปแล้วซื้อกระมาเหมือน
ครับ
นี่แหละครับลูกเกิดนะครับลูกเกิดของผู้ใหญ่
เนี่ยลูกเกิด
แหลมลายแตงทองเนี่ยนะ
จะได้
ผูกเที่ยวเดียวใช่ไหม
ผูกเที่ยวเดียว
เราก็จับไปวางคานเลย
ครับ
ทำไม
ก็ส่วนมากก็อยากคนอื่นผูก
หรือว่า มันมีตัวดีอยู่แล้ว
มันมีข้องผูกอยู่แล้ว
ตัว มันมีตัวที่เรามั่นใจอ่ะ
ครับ
นี่วาง บ่าไหนในคานอะ
ไอ้บ้านในบ้าหกบ้าเจ็ดครับ
ใน 6 7 ข้อต่ออะไรพวกนั้นนะ
ครับ
ลูกเกิดนะครับเนี่ย นะ อ่ะประมาณนี้เนาะแล้วก็นั้นก็เป็นหัวคานเนาะ
หัวคาน
หัวคาน
นี่หัวคาน
นี่ก็บ่าไหนเนี่ยตัวนี้
บานอก
อ๋อนี่บ่านอกเหรอ
ตัวนี้บานอกได้ นี่เธอนายกวีมาตัวนี้ห้องนายกวี
ตัวนี้ชื่ออะไรนะสิ
ไอ้รูปรอ
รูปรอรูปรอที่มา3ตัวพร้อมกันนะเนาะ
ครับ
เนี่ยก็บ่านอกเนาะ บ่านอกนี่กี่ครั้งมาอยู่เนี่ยยังไม่ลงกัน
ยังไม่ได้ลงได้แต่ซ้อม
ซ้อม
แต่บ้านลองสองครั้งแล้วล่ะ
แล้วก็ว่า แล้วก็วางคานไป
ครับ
โอ้รูปรอเนี่ยรูปรอ
รูปรอยังเกี่ยวข้องนะเมื่อนายกวีนะรูปรอ
ฮะ รูปรอมันยกปีนะ อ่ะแล้วก็เป็นวัวคานเนาะ
หัวคานนี่รุ่นเล็กรุ่นกลางเนี้ย
วัวคาน แล้ว
นี่ก็เรียกลูกเกิดรุ่นกลาง
ที่บอกว่ารุ่นกลางที่ว่าจะดันขึ้นมาแทน
ครับเนี่ย
ชุดนี้นะที่ว่าจะดันขึ้นมาแทนชุดนี้
รุ่นนี้แหละ มันอยู่กับเด็กๆหมดอยู่นู่นสองตัว
ลูกเกิดนะครับดูลูกเกิด
เนี่ย ลูกเกิด นี่ลูกเกิดนะ
เราของ ผู้ใหญ่ แหลมนะไล่
เนี่ยดันเนี่ย นี่ก็ซื้อกลับมา40,000
อ๋อนี่ลูกเกิดซื้อกลับมาเนาะ
นี่ก็ซื้อกลับมา
นี่ก็ซื้อกลับมา2 ตัวเนี่ยครับมีชื่อ2ตัวเนี่ย
ครับ ลูกแก้ว
ลูกแก้วเนาะ จะขายไปให้ใครยังได้ให้ใคร
ค่ายไปให้คนห้วยเขียนเสียกิจ
เศรษฐกิจใช่ไหมห้วยเกียนแล้วก็เพิ่งซื้อกลับมา
ครับ ครับซื้อกลับมาได้ปี
เป็นไงบ้างอะการ
ดีเหมือนกัน
ไอ้นี่วางไปตำแหน่งไหนตัวเนี้ย
นี่บาซี่
บาซีใช่ไหม
ครับ ลงนอกแล้วแหละ
นอกนี่ก็ลองแล้วใช่ไหม
ครับ นอกก็ดีแต่ยังไม่อยากจะทำ
อ๋อ วางบาซีไว้ก่อนนั่นนะ
ครับ
ครับไอ้ตัวหนึ่งตัวนั้นชื่ออะไรตัวนั้นนะ
เรื่อง
ไอ้เหลือง นะไอ้เหลืองนี่ก็นี่ไม่ได้นี่ก็อยู่ที่นี่ตลอดเลยเนาะที่นี่เนาะ
ครับอยู่ที่นี้ตลอด
เนี่ยนี่ลูกเกิดนะครับเนี่ยนี่ตัวนี้วางตำแหน่งไหนเนี่ย
ลูกเกิด บาหก
บาหก
ครับ
ไม่ได้คิดจะเล็งบานลองบานอกเลยใช่ไหม
ไม่ได้เรียงยังไม่เรียง
ดูลักษณะการวิ่งเขามัน
ครับยังไม่เคยทับ
ยังไม่เคยใช่ไหม
อยู่บ้านนอกให้อยู่กับพวกล้าน
คือกะจะวางให้เขาวิ่งบาในให้เขาแข็งใช่ไหม
ให้แข้ง
ให้เขาแข็งให้แข็งก่อน
ครับแล้วก็ออกไปทับดู
ลองไปทับดู
ครับ
ให้อายุมันได้ก่อนนะเพื่อนไงเนาะ
ให้อายุดีก่อน
ค่อยไปลองบาลองมานอก
เนี่ยเราต้องอายุรุ่นเนี้ย นี่ก็ยังไม่ได้นั่นเลยเอาไส้ในในอย่างเดียวเนี่ย
ตัวนี้นะ
ครับ เนี่ยลูกเกิด
นี่ลูกเกิดใช่ไหมเนี่ย
ครับเนี่ยไส้ในในอย่างเดียว เดี๋ยวรอเนี่ยรอฤดูกาลนี่แหละพอเปิดก็เริ่มเอาแล้วเอารุ่นนี้แล้ว พอรุ่นใหญ่ก็ต้องพักมั้งรับมั้งเอารุ่นกลางมั้ง
รุ่นกลางกันเนาะ
ครับ
นะครับนี่คือลานของ ผู้ใหญ่แหลมไร่แตงทองนะครับซึ่งเป็นรุ่นใหญ่ทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับไม่มีวัวกลางก็ไม่มี นะชอบรุ่นใหญ่ นะครับครับก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม